เขาจับฉลาก300แกเอาสมองส่วนไหนคิดวะฮะเอาขนมหม้อแกงมา9 ถาด
แล้วกฎหมายข้อไหนเขาห้ามเอาขนมหม้อแกงมาจับฉลากปีใหม่วะ แล้วทีแกน่ะช้อนส้อมคู่หนึ่งเนี่ยมัน300ตรงไหนไอ้ โอ้ย
อ้าวมันก็ต้อง300สิวะเพราะว่าฉันแนบตังมาในนี้อีก280
บ้านฉันนี่ช้อนส้อมไม่มีที่จะไว้แล้วเว้ย ติงตอง
ไหนๆก็จับได้ของกันแล้วกันแล้วตอนนี้ตาฉันจับบ้าง นี่แม่จับได้ของพ่อ ตอนนี้ตาพ่อพ่อก็ต้องจับได้ของแม่ พรหมลิขิตขีดเขียนให้เรามาคู่กัน
เอาเลยครับนาย
แน่นอน ยังไงก็ได้
ไม่เสก
เป็นไงครับ
บันเย็นอ่ะ
นี่ค่ะของเยลลี่กล่องนี้เลยค่ะต้องเป็นของขวัญที่ด็อกเตอร์ชอบแน่ๆค่ะนี่เยลลี่ตัดใจเอามาจับของขวัญเลยนะคะเนี่ย
ว้าว
Dictionary Student โอ้โหนี่ฉันพูดภาษาอังกฤษได้จะเอาเด็กไปทำไมอย่างนี้
นี่ด็อกเตอร์ไม่ชอบเหรอคะงั้นเยลลี่ขอค่ะ
คุณพ่อคะถ้าคุณพ่อไม่ชอบคุณพ่อแลกกับออมไหมคะ ออมจับได้หนังเรื่อง300ไม่รู้ว่าเอามาจับฉลากได้ยังไง
ได้ยังไงล่ะออม เราเนี่ยตรงโจทย์สุดแล้ว จับฉลาก300เราก็ได้หนังเรื่อง300
โอ้แล้วราคามันเท่าไหร่
120
พ่อเลยอ่ะ
ถ้างั้นต่อไปก็เป็นตาเยลหลีสิคะ
จับตรงนี้
เกี่ยวเลย คนก่อน
ได้ของใครจ๊ะ
คุณธันวา
เอาไปเลยนี่ครับพี่ลี
ต้องเป็นของที่สุดแน่ๆเลยค่ะสำหรับคุณธันวาเนี่ย
อะไรเอ่ย
ว้ายว้ายว้ายเนี่ยแหละค่ะว่าเยลลี่ไม่ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์
เอามานี่
ไม่ต้องเลย
เอาละเอาครับเอาละครับเราครับพ่อแม่พี่น้องครับผมต่อไปมันถึงเวลาของผมแล้วครับที่ผมได้ฉลาก ผมได้ของเจ๊จ๋าครับ
ยังไม่จับฉลากเลย
ออกตัวแรง
โอ้โห
นี่เดี๋ยวนี้นะ โอ้โห
เอา
ลีลาลีลา
ไปมาเก๊าบ่อยนะเนี่ยแอร์เอเชียไหม
ผมได้ของจ้าจ๋าครับ
นี่แกเลิกเล่นสักทีได้ไหมฮะไอ้กระหัง
ผมได้ของจ้าจ๋าจริงๆครับ
อันไหนอะไรจ๊ะ ชมพู
โอ้โห อะไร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 ครับ
โอ้โห สุดยอดเลยอาจารย์ อยู่นี่
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับทุกคน ผมจะเขียนเรื่องราวความรักระหว่างผมกับจ๋าลงในไดอารี่เล่มนี้
เฮ้ย ลูกฉันนะเว้ย
ลืมไหมครับว่าพ่อตายอยู่
พ่ออะไรวะ แกพูดว่าพ่ออะไร
พ่อจะจ๋าอยู่
ขอให้บ้านแกไฟไหม้
ผมไม่เลยครับไม่ใช่บ้านผมบ้านอาตั้มครับ
ทำไมบ้านผมขอให้ลามไปบ้านพี่อ่ะ
ไม่เป็นไรผมเช่าเขาอยู่ ล้อเล่นนะ ล้อเล่น อ้าวทีนี้เหลือของปันกับของลุงหมง
ครับผม
จ๋าจ๋าจับเลยลูก จับไม่ได้ของพ่อนะลูก
ปัน
เอาของปันเลยลูก
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย อะไรครับ
เที่ยวหัวหินแพ็กเกจที่พัก2 วัน 1 คืนนะ
อยากได้อยาก
พอดีมันคือรีสอร์ทของเพื่อนเราเองอะนะจ๊ะเขาเพิ่งเปิดใหม่อะบรรยากาศดีมากเลยนะ
ขอบคุณมากนะ
อ้าวทีนี้ปัน ไม่ต้องจับแล้วเหลือของพ่อแล้วล่ะ
โอเคครับผม
นะไม่ต้องแกะ
ทำไมฮะ
มันเป็นกระสุนปืน35 71 38
จริงครับลุงหมง
ลุงล้อเล่นนะ มันเป็น gift voucher ที่จ้าจ๋าก็จัดมาให้พ่อ
ทุกคนคงพอใจของขวัญที่ตัวเองจับได้ใช่ไหมคะ
ไม่
งั้นมีใครอยากแลกของขวัญกันบ้าง
โอ้ยใครจะอยากได้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเอามาทำไมเนี่ยขนมข้าวแกงแต่ไข่ข้าวผัดมาทำไม
โอ้ยก็ยังดีกว่าช้อนส้อมเลยวะไอ้บ้า
ใช่ใช่แล้วไอ้เด็กเนี่ยพ่อจะทำอะไรนะ พูดก็ได้นะ ไอ้นี่มีสำเนียงที่ไหนไทยแปลเป็นอังกฤษอังกฤษแปลเป็นไทยไทยแปลเป็นอังกฤษอะไร
ก็ยังดีกว่าหนัง300 บาท
อะไรนี่
เจเจอะ
อ่านว่าอะไรเพอเวทเพอเวทเพอเวทแปลว่าอะไรแม่เพอเวทเพอเวทมันมีไหม
ไม่วุ่นวายแบบนี้เนี่ย
เจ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 เอาดิกไหม ปันไม่คิดว่า
ไม่เป็นไรครับเป็นไรอ๋อ
อ๋อ เราคิดได้แล้วว่านิยายความรักของครอบครัวเราอะจะเริ่มจากอะไร
แล้วเริ่มจากอะไรอ่ะ
ก็เริ่มจากความวุ่นวายแบบนี้นี่ไง
ลุงผมได้อะไรครับเนี่ย เมื่อกี้นี้นะเขาไม่ได้มาได้กัน
แรก
เราจะได้ไปพร้อมกันไง
Look-Pee Look-Nong ยังไม่จบ เดี๋ยวกลับมาติดตามชมกันต่อนะครับ